สวัสดีทุกคนวันนี้เราจะพาคุณไปยังเกาะเล็กๆที่ซ่อนตัวอยู่ในหมอกหนาท่ามกลางทะเลอันเงียบสงบของประเทศไทยภาพของน้ำทะเลสีฟ้าครามกระทบหาดทรายขาวละเอียดต้นมะพร้าวโอนเอ็นตามสายลมและเสียงนกทะเลร้องเจ้ยจ้ากำลังลอยมาในอากาศคุณรู้สึกถึงกลิ่นเกลือเค็มและความสงบที่หาได้ยากในโลกที่วุ่นวายนี้แต่เดี๋ยวก่อนเรื่องราวที่เราจะเล่ามันไม่ได้สงบสุขอย่างที่คุณคิดเรื่องนี้มันเกี่ยวกับชายหนุ่มลึกลับที่ทำให้เกาะนี้ปั่นป่วนและเตือนไว้ก่อนเลยนะคุณอาจจะไม่รอดจากความตื่นเต้นของเรื่องนี้ได้เพราะงั้นก่อนที่เราจะเริ่มต้นขอให้คุณกดไลค์วิดีโอนี้และกดติดตามช่องด้วยนะแต่เฉพาะถ้าคุณรักในสิ่งที่เราทำที่นี่จริงๆสุดท้ายอย่าลืมคอมเมนต์บอกเราด้วยว่าคุณอยู่ที่ไหนและตอนนี้เวลาเท่าไหร่แล้ว คุณกำลังยืนอยู่บนชายหาดของเกาะแห่งนี้เกาะที่ไม่มีชื่อบนแผนที่ไม่มีถนนไม่มีสัญญาณโทรศัพท์และไม่มีผู้มาเยือนจากโลกภายนอกมานานหลายปีเกาะนี้เป็นที่อยู่อาศัยของสี่พี่น้องหญิงสาวงามที่เกิดและเติบโตที่นี่พวกเธอใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายเก็บมะพร้าวตกปลาและร้องเพลงพื้นบ้านยามค่ำคืนใต้แสงจันทร์คุณเห็นพี่สาวคนโตชื่อว่านารีเธอมีผมยาวสีดำสนิทและดวงตาที่เต็มไปด้วยความมุ่งมั่นเธอเป็นผู้นำของพี่น้องทั้งสี่ต่อมาคือมาลัยสาวร่าเริงที่ชอบหัวเราะและเล่าเรื่องตลกให้ทุกคนฟังคนที่สามคือสายสมรหญิงสาวขี้ อายที่มักจะนั่งทอผ้าอยู่เงียบๆและคนสุดท้ายสุดสาวน้อยของครอบครัวคือดวงดาวเด็กสาววัย18ที่เต็มไปด้วยความฝันและจินตนาการคุณรู้สึกได้ถึงความอบอุ่นในสายสัมพันธ์ของพวกเธอความรักที่เชื่อมโยงกันอย่างแน่นแฟ้นราวกับสายน้ำที่ไหลผ่านเกาะนี้ ทุกเช้าคุณเห็นนารีนำพี่น้องของเธอไปที่ชายหาดเพื่อเก็บหอยและตรวจตะข่ายดักปลาชีวิตของพวกเธอดูเหมือนจะสมบูรณ์แบบไม่ต้องการสิ่งใดจากโลกภายนอกคุณอดไม่ได้ที่จะชื่นชมความเรียบง่ายนั้นแต่และในเช้าวันหนึ่งขณะที่คุณนั่งมองคลื่นซัดคุณสังเกตเห็นบางสิ่งที่ผิดปกติมีเงาดำขนาดใหญ่ลอยอยู่ไกลๆในทะเลมันเคลื่อนตัวช้าๆเข้ามาใกล้ฝั่งคุณรู้สึกถึงความตื่นเต้นปนความกังวลนี่คือสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนบนเกาะนี้คุณเห็นนารีหยุดสิ่งที่เธอกำลังทำอยู่ดวงตาของเธอจ้องไปที่เงาดำนั้นมาลัยที่ยืนอยู่ข้างๆกระซิบอะไรบางอย่างกับสายสมรส่วนดวงดาวดูตื่นเต้นเธอวิ่งไปที่ขอบน้ำเพื่อมองให้ชัดขึ้น เมื่อเงาดำนั้นเข้าใกล้คุณเริ่มมองเห็นมันชัดเจนขึ้น มันคือเรือไม้เก่าๆที่ดูเหมือนจะลอยมาโดยไม่มีคนควบคุมตัวเรือเต็มไปด้วยรอยขูดขีดและคราบเลือคุณรู้สึกถึงลางร้ายในใจแต่สี่พี่น้องดูเหมือนจะมีความคิดที่แตกต่างกันนารีขมวดคิ้วด้วยความระแวงแต่ดวงดาวกลับตื่นเต้นเธอโบกมือและตะโกนออกไปราวกับกำลังต้อนรับแขกผู้มาเยือนคุณเห็นเรือค่อยๆลอยมาถึงชายฝั่งและจากเงามืดภายในเรือมีชายหนุ่มคนหนึ่งก้าวลงมา เขาคือชายหนุ่มที่คุณจะไม่มีวันลืมผิวสีน้ำผึ้งดวงตาคมกริบที่เหมือนจะซ่อนความลับอะไรบางอย่างผมของเขายุ่งเหยิงจากสายลมและน้ำทะเลเสื้อผ้าที่เขาสวมดูเก่าและขาดวิ่นแต่มีบางอย่างในตัวเขาที่ดึงดูดสายตาคุณเขายิ้มและรอยยิ้มนั้นมันอบอุ่นจนคุณแทบจะลืมความรู้สึกกังวลเมื่อครู่เขาแนะนำตัวเองว่าชื่อไกรชายหนุ่มจากแผ่นดินใหญ่ที่เรือของเขาอับปางและโชคชะตานำพาให้เขามาถึงเกาะนี้คุณเห็นนารีมองเขาด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยคำถามแต่เธอไม่ได้พูดอะไรเธอเพียงพยักหน้าและเชิญเขาเข้ามาที่กระท่อมของพวกเธอ คุณติดตามพวกเขาไปยังกระท่อมที่ทำจากไม้ไผ่และใบมะพร้าวภายในนั้นเรียบง่ายมีเพียงเสื่อที่ปูบนพื้นและตะเกียงน้ำมันเล็กๆคุณนั่งลงข้างๆสายสมรที่ดูเหมือนจะเขินอายเมื่อไกรมองมาทางเธอเขาเริ่มเล่าเรื่องของเขาว่าเขาเป็นนักเดินทางที่ออกจากบ้านเพื่อค้นหาความหมายของชีวิตเขาเล่าถึงพายุที่พัดเรือของเขาจนแตกและวิธีที่เขารอดชีวิตมาได้ราวกับปาฏิหาริย์คุณฟังคำพูดของเขาและรู้สึกได้ถึงพลังบางอย่างในน้ำเสียงของเขามันเหมือนกับว่าเขากำลังสะกดทุกคนในห้องให้หลงไหล ในคืนนั้นคุณเห็นสี่พี่น้องนั่งล้อมวงกับไกรใต้แสงจันทร์พวกเขาพูดคุยกันจนดึกดื่นมาลัยหัวเราะเสียงดังเมื่อไกรเล่าเรื่องตลกจากแผ่นดินใหญ่ดวงดาวจ้องมองเขาด้วยดวงตาที่เป็นประกายราวกับเห็นดวงดาวบนท้องฟ้าส่วนสายสมรถึงจะเงียบแต่คุณสังเกตว่าเธอยิ้มทุกครั้งที่ไกรหันมามองนารีเป็นคนเดียวที่ดูเหมือนจะยังระวังตัว เธอถามคำถามที่แหลมคมเกี่ยวกับที่มาของเขาแต่ไกรตอบทุกคำถามด้วยความมั่นใจและรอยยิ้มที่ทำให้ทุกคนผ่อนคลาย วันต่อมาคุณเห็นไกรเริ่มช่วยเหลือสี่พี่น้องในงานประจำวันเขาเก่งในการซ่อมตาข่ายดักปลาและปีนต้นมะพร้าวเพื่อเก็บผลคุณประหลาดใจที่เขาเรียนรู้วิถีชีวิตของเกาะได้เร็วขนาดนี้ราวกับว่าเขาเกิดและเติบโตที่นี่คุณเห็นมาลัยแอบมองเขาขณะที่เขาทำงานและดวงดาวก็เริ่มร้องเพลงให้เขาฟังในตอนเย็นสายสมรถึงจะไม่พูดมากแต่เธอเริ่มเปิดใจและพูดคุยกับเขามากขึ้น ส่วนนารีคุณสังเกตว่าเธอเริ่มผ่อนคลายลงเล็กน้อยแต่ดวงตาของเธอยังคงจับจ้องไกรราวกับกำลังพยายามอ่านความคิดของเขา หลายสัปดาห์ผ่านไปคุณเริ่มรู้สึกว่าไกลกลายเป็นส่วนหนึ่งของเกาะนี้เขานำพลังใหม่มาสู่ชีวิตของสี่พี่น้องเรื่องราวของเขาจากโลกภายนอกทำให้ทุกคนตื่นเต้นและรอยยิ้มของเขาทำให้ทุกวันดูสดใสขึ้นคุณเห็นความเปลี่ยนแปลงในตัวสี่พี่น้องนารีเริ่มยิ้มบ่อยขึ้นมาลัยดูมีความสุขมากกว่าเดิมสายสมรเริ่มกล้าแสดงออกและดวงดาวดูเหมือนจะหลงรักไกรอย่างหัวปักหัวปั๊มคุณเริ่มสงสัยว่าไกรจะอยู่ที่นี่ตลอดไปหรือไม่และถ้าเขาเลือกที่จะอยู่ชีวิตบนเกาะนี้จะเปลี่ยนไปอย่างไร แต่และในเช้าวันหนึ่งคุณตื่นขึ้นและรู้สึกถึงความตึงเครียดในอากาศคุณเดินไปที่ชายหาดและเห็นนารีที่นั่นเพียงลำพังดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความกังวลคุณถามเธอว่าเกิดอะไรขึ้นและเธอบอกคุณด้วยน้ำเสียงที่สั่นเทาว่ามาลัยสายสมรและดวงดาวต่างก็รู้สึกไม่สบายในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาคุณรู้สึกถึงความหนาวเย็นที่ไหลลงมาตามหลังคอเพราะคำพูดต่อไปของนารีทำให้หัวใจของคุณหยุดเต้นเธอบอกว่าพี่น้องของเธอทุกคนกำลังตั้งครรภ์และทั้งสี่คนยืนยันว่าไกรคือพ่อของเด็ก คุณยืนนิ่งราวกับถูกสาปดวงตาของคุณจ้องไปที่ทะเลที่เงียบสงบแต่ใจของคุณเต็มไปด้วยคำถามไกรทำสิ่งนี้ได้อย่างไรเขาคือใครกันแน่และทำไมสี่พี่น้องถึงยอมให้เรื่องนี้เกิดขึ้นคุณหันไปมองนารีและเห็นน้ำตาไหลลงมาบนแก้มของเธอ เธอบอกคุณว่าเธอไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรเธอรักน้องสาวของเธอแต่เธอรู้สึกเหมือนถูกทรยศคุณรู้สึกถึงพายุที่กำลังก่อตัวไม่ใช่ในท้องฟ้าแต่ในใจของทุกคนบนเกาะนี้ คุณตื่นขึ้นในเช้าวันใหม่บนเกาะที่เคยเงียบสงบแต่ตอนนี้ทุกอย่างเปลี่ยนไปอากาศรอบตัวหนักอึ้งราวกับพายุกำลังก่อตัวในใจทุกคนคุณยืนบนชายหาดมองไปที่กระท่อมของสี่พี่น้องซึ่งตอนนี้เงียบผิดปกติไม่มีเสียงหัวเราะของมาลัยไม่มีเสียงร้องเพลงของดวงดาวและไม่มีสายสมรนั่งทอผ้าที่หน้าประตูคุณรู้สึกถึงความตึงเครียดที่ลอยอยู่ในอากาศราวกับหมอกหนาที่ยังไม่จางหาย คุณเดินไปที่กระท่อมและเห็นนารีอยู่คนเดียวเธอนั่งอยู่บนเสื่อมือกุมหน้าผากดวงตาแดงก่ำเหมือนร้องไห้มาทั้งคืนคุณถามเธอว่าเกิดอะไรขึ้นแต่เธอเพียงส่ายหน้าและพูดด้วยน้ำเสียงสั่นทว่าทุกอย่างมันพังหมดแล้วคุณนั่งลงข้างเธอรู้สึกถึงความหนักหน่วงในคำพูดนั้นนารีเล่าว่าหลังจากที่เธอรู้ว่าพี่น้องของเธอตั้งครรภ์เธอเผชิญหน้ากับไกรเมื่อคืนนี้เธอถามเขาตรงๆว่าเขาทำอะไรลงไปและคำตอบของเขาทำให้เธอช็อกเขายอมรับว่าเขามีความสัมพันธ์กับมาลัยสายสมรและดวงดาวแต่เขายืนยันว่าเขาไม่ได้บังคับใครทุกอย่างเกิดจาก หากความยินยอมของทั้งสองฝ่าย คุณรู้สึกหัวใจเต้นแรงคำพูดของนารีเหมือนระเบิดที่ดังก้องในหูไกรผู้ชายที่ดูอบอุ่นและเป็นมิตรกลายเป็นต้นเหตุของความโกลาหนี้ได้อย่างไรคุณมองไปที่นารีและเห็นความเจ็บปวดในดวงตาของเธอเธอบอกว่าเธอรู้สึกเหมือนสูญเสียทุกอย่างน้องสาวที่เธอรักและปกป้องมาตลอดชีวิตดูเหมือนจะเลือกทางเดินที่เธอไม่เข้าใจคุณถามว่าเธอคุยกับน้องสาวของเธอหรือยังนารีพยักหน้าและเล่าว่ามาลัยเป็นคนแรกที่ยอมรับว่าเธอหลงรักไกรเธอบอกว่ารอยยิ้มและคำพูดของเขาทำให้เธอรู้สึกมีชีวิตชีวาสายสมรที่ขี้อายก็ยอมรับว่าเธอรู้สึกปลอดภัยเมื่อ อยู่กับเขาส่วนดวงดาวเธอบอกว่าไกรเหมือนฝันที่เป็นจริง เธออยากหนีไปกับเขาและเห็นโลกกว้าง คุณนั่งฟังด้วยความรู้สึกที่ปั่นป่วนคุณอยากโกรธไกรแต่ในใจก็สงสัยว่าทำไมสี่พี่น้องถึงยอมให้เรื่องนี้เกิดขึ้นคุณหันไปมองทะเลที่เงียบสงบแต่ในใจคุณเต็มไปด้วยคำถามไกรคือใครกันแน่เขาตั้งใจทำให้เกิดเรื่องนี้หรือมันเป็นเพียงโชคชะตาที่เล่นตลกคุณเห็นนารีกับมือแน่นเธอบอกว่าเธอไม่รู้ว่าจะจัดการกับเรื่องนี้ยังไงเธออยากปกป้องน้องสาวแต่ก็รู้สึกเหมือนถูกหักหลังคุณสัมผัสได้ถึงความแตกแยกที่เริ่มก่อตัวในครอบครัวนี้ วันนั้นคุณตัดสินใจไปหาไกรเพื่อดูว่าเขาจะพูดอะไรคุณพบเขานั่งอยู่ที่ชายหาดซ่อมตะข่ายดักปลาอย่างใจเย็นราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นคุณนั่งลงข้างเขาและถามตรงๆว่าเขาคิดอะไรอยู่ไกรมองคุณด้วยดวงตาที่สงบนิ่งเขายิ้มเล็กน้อยและบอกว่าเขาไม่ได้ตั้งใจให้เรื่องมันซับซ้อน เขาบอกว่าเขาเคารพสี่พี่น้องและรู้สึกผูกพันกับพวกเธอเขายอมรับว่าเขาไม่เคยคิดถึงผลที่ตามมาและตอนนี้เขารู้สึกผิดที่ทำให้ทุกคนเดือดร้อนคุณฟังคำพูดของเขาและรู้สึกถึงความจริงใจแต่ก็ยังมีบางอย่างในน้ำเสียงของเขาที่ทำให้คุณสงสัยเขาดูเหมือนคนที่ซ่อนอะไรบางอย่างไว้ ในช่วงบ่ายคุณกลับไปที่กระท่อมและพบว่ามาลัยสายสมรและดวงดาวนั่งอยู่ด้วยกันคุณเห็นความตึงเครียดในสายตาของพวกเธอมาลัยเป็นคนแรกที่พูดขึ้นเธอบอกว่าเธอไม่ได้เสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น เธอบอกว่าไกรทำให้เธอรู้สึกเป็นผู้หญิงที่สมบูรณ์เธอยอมรับว่าเธอตั้งครรภ์และพร้อมที่จะเป็นแม่สายสมรพูดด้วยน้ำเสียงแผ่วเบาว่าเธอรู้สึกกลัวแต่ก็รู้สึกถึงความรักที่เธอมีต่อลูกในท้องดวงดาวดูตื่นเต้นเธอบอกว่าเธอฝันถึงวันที่เธอและไกรจะมีครอบครัวด้วยกันคุณมองสามพี่น้องและรู้สึกถึงความซับซ้อนของอารมณ์พวกเธอดูมีความสุข แต่ก็มีความกลัวซ่อนอยู่ในใจ คุณหันไปมองนารีที่ยืนอยู่ห้องเธอเงียบและมองน้องสาวของเธอด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดคุณรู้ว่าเธอกำลังต่อสู้กับความรู้สึกภายในใจเธออยากปกป้องน้องสาวแต่ก็รู้สึกเหมือนสูญเสียความเป็นผู้นำในครอบครัวคุณเดินไปหาเธอและวางมือบนไหล่ของเธอนารีมองคุณและน้ำตาไหลลงมา เธอบอกว่าเธอรู้สึกเหมือนเป็นคนนอกในครอบครัวของตัวเองคุณปลอบเธอและบอกว่าเธอยังเป็นพี่สาวที่แข็งแกร่งและน้องสาวของเธอยังต้องการเธอ ในคืนนั้นคุณนั่งอยู่บนชายหาดมองดวงจันทร์ที่ส่องแสงลงบนผิวน้ำคุณคิดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาไกลๆเป็นจุดศูนย์กลางของความโกลาหลนี้แต่คุณก็เริ่มสงสัยว่ามันเป็นความผิดของเขาเพียงคนเดียวหรือไม่สี่พี่น้องเลือกที่จะรักเขาและความรักนั้นนำมาซึ่งผลลัพธ์ที่ไม่มีใครคาดคิดคุณรู้สึกถึงความซับซ้อนของมนุษย์ความรักความผิดหวังและความหวังที่ปะปนกัน วันต่อมาคุณเริ่มสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงบนเกาะชาวบ้านที่อาศัยอยู่บนเกาะซึ่งส่วนใหญ่เป็นญาติห่างๆของสี่พี่น้องเริ่มซุบซิบกันคุณได้ยินเสียงกระซิบเกี่ยวกับไกรและสี่พี่น้องบางคนมองว่าไกรเป็นคนนอกที่นำความโชคร้ายมาสู่เกาะบางคนสงสารสี่พี่น้องและคิดว่าพวกเธอถูกหลอกคุณเห็นกลุ่มผู้เฒ่าผู้แก่นั่งคุยกันที่ใต้ต้นมะพร้าวพวกเขาดูจริงจังและบางคนถึงกับพูดถึงการขับไล่ไกรออกจากเกาะคุณรู้สึกถึงความตึงเครียดที่เพิ่มขึ้นและรู้ว่าถ้าไม่มีการแก้ไขเรื่องนี้อาจนำไปสู่ความขัดแย้งที่ใหญ่กว่านี้ คุณตัดสินใจไปหาไกรอีกครั้งเพื่อดูว่าเขาจะทำอะไรกับสถานการณ์นี้คุณพบเขาที่ริมน้ำกำลังมองไปที่ขอบฟ้าเขาดูเหนื่อยล้าและกังวลมากกว่าที่เคยคุณถามเขาว่าเขาจะจัดการกับเรื่องนี้ยังไงไกรเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะพูดว่าเขายังไม่รู้ เขาบอกว่าเขารักเกาะนี้และไม่อยากจากไปแต่เขาก็รู้ว่าการอยู่ต่ออาจทำให้ทุกอย่างแย่ลงคุณมองเขาและรู้สึกถึงความขัดแย้งในใจของเขาเขาดูเหมือนคนที่อยากทำสิ่งที่ถูกต้องแต่ไม่รู้ว่าสิ่งนั้นคืออะไร ในตอนเย็นคุณเห็นนารีเรียกประชุมครอบครัวเธอนั่งลงกับมาลัยสายสมรและดวงดาวและพูดด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่นเธอบอกว่าพวกเธอต้องตัดสินใจว่าจะทำอะไรต่อไปเธอออกว่าเด็กในท้องของน้องสาวคือครอบครัวและไม่ว่าใครจะอยู่หรือไปพวกเธอต้องปกป้องครอบครัวนี้คุณเห็นน้ำตาในดวงตาของมาลัยสายสมรและดวงดาวพวกเธอพยักหน้าและกอดกันคุณรู้สึกถึงความแข็งแกร่งของสายสัมพันธ์ที่เริ่มกลับมาแม้ว่าจะยังมีความเจ็บปวดอยู่ เมื่อคืนนั้นมาถึงคุณนั่งอยู่ที่ชายหาดมองดวงดาวที่กระจายอยู่บนท้องฟ้าคุณรู้สึกว่าความโกลาหลนี้ยังไม่จบไกลยังคงเป็นปริศนาและสี่พี่น้องกำลังเผชิญกับอนาคตที่ไม่แน่นอนคุณได้ยินเสียงฝีเท้าดังมาจากด้านหลังและเมื่อหันไปคุณเห็นนารีเดินมาหาคุณเธอนั่งลงข้างๆและบอกว่าเธอตัดสินใจแล้วเธออาจจะพูดคุยกับชาวบ้านในวันพรุ่งนี้เพื่อหาทางออกเธอบอกว่าเธอจะไม่ยอมให้ครอบครัวของเธอแตกสลายคุณมองเธอและรู้สึกถึงความมุ่งมั่นในตัวเธอนารีอาจจะเจ็บปวดแต่เธอยังคงเป็นผู้นำที่เข้มแข็ง คุณนอนลงบนผืนทรายมองไปที่ท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวและรู้สึกถึงพายุที่กำลังจะมาไม่ใช่พายุจากท้องฟ้าแต่เป็นพายุจากใจของผู้คนบนเกาะนี้คุณรู้ว่าการตัดสินใจในวันพรุ่งนี้จะเปลี่ยนทุกอย่างและไกรจะต้องเผชิญหน้ากับผลของการกระทำของเขา คุณตื่นขึ้นในตอนเช้าด้วยเสียงคลื่นที่ซัดเข้าฝั่งแต่ความรู้สึกในใจกลับไม่สงบเหมือนเมื่อก่อนคุณรู้สึกถึงพลังงานที่ตึงเครียดลอยอยู่ในอากาศราวกับเกาะทั้งเกาะกำลังรอคอยบางสิ่งที่จะระเบิดออกมาคุณเดินไปที่ใจกลางหมู่บ้านซึ่งเป็นลานกว้างใต้ต้นมะพร้าวขนาดใหญ่ที่นี่คือสถานที่ที่ชาวบ้านมักมารวมตัวกันเมื่อมีเรื่องสำคัญและวันนี้คุณเห็นฝูงชนจำนวนมากกว่าปกติผู้เฒ่าผู้แก่เด็กๆและผู้ใหญ่ทุกคนมารวมตัวกันเสียงกระซิบดังขึ้นราวกับฝูงผึ้งที่กำลังตื่นตระหนกคุณรู้ว่าเรื่องของไกรและสี่พี่น้องได้แพร่กระจายไปทั่วเกาะแล้ว คุณมองไปที่นารีเธอยืนอยู่ตรงกลางลานสวมชุดผ้าสีขาวเรียบง่ายแต่ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นคุณเห็นมาลัยสายสมรและดวงดาวยืนอยู่ข้างหลังเธอใบหน้าของพวกเธอเต็มไปด้วยความกังวลแต่ก็มีความแข็งแกร่งที่ซ่อนอยู่คุณสังเกตว่าไกรไม่อยู่ในที่นี้และความของเขาทำให้คุณรู้สึกหนาวสั่นหลังเขาหายไปไหนในช่วงเวลาที่สำคัญเช่นนี้คุณถามตัวเอง นารีเริ่มพูดด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่นแต่สงบเธอบอกชาวบ้านว่าเธอรู้ว่าทุกคนกำลังโกรธและสับสนเธอยอมรับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับน้องสาวของเธอเป็นเรื่องที่ไม่มีใครคาดคิดแต่เธอยืนยันว่าเด็กในท้องของน้องสาวคือส่วนหนึ่งของครอบครัวและไม่ว่าใครจะคิดอย่างไรเธอจะปกป้องครอบครัวของเธอคุณฟังคำพูดของเธอและรู้สึกถึงพลังที่แผ่ออกมาชาวบ้านบางคนพยักหน้าเห็นด้วยแต่บางคนกลับตะโกนถามว่าไกรอยู่ที่ไหนและทำไมเขาไม่มารับผิดชอบ คุณเห็นผู้เฒ่าคนหนึ่งชื่อตาแสงชายชราที่ทุกคนบนเกาะเคารพลุกขึ้นยืนเขาพูดด้วยน้ำเสียงที่ดังและชัดเจนว่าไกรเป็นคนนอกที่นำความโชคร้ายมาสู่เกาะเขาเรียกร้องให้ขับไล่ไกรออกไปทันทีคุณรู้สึกถึงความตึงเครียดที่เพิ่มขึ้นเมื่อชาวบ้านบางคนตะโกนเห็นด้วยส่วนคนอื่นๆดูลังเลคุณมองไปที่มาลัยสายสมรและดวงดาวพวกเธอก้มหน้าลงน้ำตาคลอในดวงตาคุณรู้ว่าคำพูดของตาแสงเหมือนมีดที่กรีดลงในใจของพวกเธอ นารียกมือขึ้นเพื่อขอให้ทุกคนเงียบเธอบอกว่าการขับไล่ไกรอาจดูเหมือนทางออกที่ง่ายแต่จะไม่แก้ปัญหา เธอถามชาวบ้านว่าพวกเขาจะทำอย่างไรกับเด็กที่กำลังจะเกิดมาเด็กเหล่านั้นคือเลือดเนื้อของเกาะนี้เช่นกันคุณประหลาดใจกับความกล้าหาญของนารีเธอกำลังปกป้องน้องสาวและต่อสู้เพื่ออนาคตของครอบครัวคุณเห็นชาวบ้านเริ่มเงียบลงบางคนดูเหมือนจะเริ่มคิดถึงสิ่งที่นารีพูด แต่แล้วคุณได้ยินเสียงฝีเท้าดังมาจากด้านหลังฝูงชนคุณหันไปและเห็นไกรเดินเข้ามาเขาสวมเสื้อผ้าที่เรียบง่ายใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความเหนื่อยล้าแต่ดวงตาของเขายังคงมีประกายแห่งความมุ่งมั่นคุณรู้สึกถึงความตื่นเต้นที่พุ่งขึ้นในใจชาวบ้านหันมามองเขาและเสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้งไกรเดินไปยืนข้างนารีเขามองไปที่ฝูงชนและพูดด้วยน้ำเสียงที่สงบแต่หนักแน่น เขาบอกว่าเขาไม่ได้ตั้งใจให้เรื่องนี้เกิดขึ้นเขายอมรับว่าเขาทำผิดที่ไม่คิดถึงผลที่ตามมาแต่เขายืนยันว่าเขารักมาลัยสายสมรและดวงดาวและเขาพร้อมที่จะรับผิดชอบต่อเด็กทุกคนคุณฟังคำพูดของเขาและรู้สึกถึงความจริงใจแต่ก็ยังมีบางอย่างในน้ำเสียงของเขาที่ทำให้คุณสงสัยเขาดูเหมือนคนที่กำลังพยายามแก้ไขสถานการณ์แต่ก็อาจมีอะไรที่เขายังไม่บอก ชาวบ้านเริ่มตะโกนถามคำถามบางคนถามว่าเขาจะอยู่บนเกาะต่อหรือจะหนีไปไกลตอบว่าเขาจะอยู่และช่วยเลี้ยงดูเด็กๆถ้าชาวบ้านยอมรับเขาคุณเห็นนารีมองไกลด้วยสายตาที่ซับซ้อนเธอดูเหมือนกำลังพยายามตัดสินใจว่าเธอจะเชื่อเขาได้หรือไม่คุณมองไปที่มาลัยสายสมรและดวงดาวพวกเธอดูมีความหวังแต่ก็ยังมีความกลัวในใจ ตาแสงพูดขึ้นอีกครั้งเขาบอกว่าไกรอาจพูดดีแต่คำพูดไม่สามารถลบล้างความเสียหายที่เกิดขึ้นได้เขาเรียกร้องให้มีการลงคะแนนเสียงเพื่อตัดสินว่าไกรจะอยู่หรือไปคุณรู้สึกถึงความตึงเครียดที่ถึงจุดเดือดชาวบ้านเริ่มแบ่งออกเป็นสองฝ่ายฝ่ายหนึ่งสนับสนุนการขับไล่ไกร ส่วนอีกฝ่ายเชื่อว่าเขาควรได้โอกาสแก้ตัวคุณเห็นนารีพยายามควบคุมสถานการณ์เธอขอให้ทุกคนใจเย็นและคิดถึงอนาคตของเด็กๆในช่วงบ่ายคุณเห็นชาวบ้านแยกย้ายกันไปแต่ความขัดแย้งยังไม่จบคุณเดินไปหานารีและถามว่าเธอรู้สึกอย่างไรเธอบอกว่าเธอเหนื่อยแต่เธอจะไม่ยอมแพ้เธอบอกว่าเธอต้องปกป้องน้องสาวและหลานของเธอไม่ว่าชาวบ้านจะตัดสินใจอย่างไรคุณรู้สึกถึงความแข็งแกร่งของเธอและรู้ว่าเธอคือคนที่ยึดครอบครัวนี้ไว้ด้วยกัน ในตอนเย็นคุณพบไกรนั่งอยู่ที่ชายหาดคนเดียวคุณนั่งลงข้างเขาและถามว่าเขาคิดอะไรอยู่เขาบอกว่าเขารู้สึกผิดที่ทำให้ทุกคนเดือดร้อนแต่เขาก็รักเกาะนี้และไม่อยากจะไปคุณถามมาเขาว่ามีอะไรที่เขายังไม่บอกหรือเปล่าไกรเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะยิ้มและบอกว่าเขาเป็นแค่นักเดินทางที่โชคชะตานำพามาที่นี่คุณรู้สึกว่าเขากำลังหลบเลี่ยงคำถามแต่คุณไม่ ได้กดดันเขา คืนนั้นคุณนอนลงบนผืนทรายมองดวงดาวที่กระจายอยู่บนท้องฟ้าคุณคิดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้ชาวบ้านกำลังแบ่งแยกและไกรยังคงเป็นปริศนาคุณรู้สึกว่าความจริงบางอย่างกำลังรอการเปิดเผยและเมื่อมันมาถึงมันอาจเปลี่ยนทุกอย่างบนเกาะนี้คุณได้ยินเสียงฝีเท้าดังมาจากด้านหลังและเมื่อหันไปคุณเห็นดวงดาวเดินมาหาคุณเธอนั่งลงข้างๆและบอกว่าเธอเชื่อว่าไกรจะทำสิ่งที่ถูกต้องคุณมองเธอและเห็นความหวังในดวงตาของเธอ แต่ในใจคุณรู้ว่าการเดินทางนี้ยังไม่จบ คุณตื่นขึ้นด้วยแสงแดดยามเช้าที่สาดส่องสอดลงบนชายหาดแต่ความรู้สึกในใจกลับหนักอึ้งราวกับมีก้อนหินกดทับเกาะที่เคยเงียบสงบตอนนี้เต็มไปด้วยความตึงเครียดที่สัมผัสได้คุณเดินไปที่ลานกลางหมู่บ้านซึ่งวันนี้เงียบผิดปกติไม่มีเสียงเด็กๆวิ่งเล่นไม่มีเสียงผู้เฒ่าผู้แก่พูดคุยกันคุณรู้ว่าทุกคนกำลังรอการตัดสินใจจากนารีและชาวบ้านเกี่ยวกับชะตากรรมของไกรคุณมองไปที่กระท่อมของสี่พี่น้องและเห็นนารียืนอยู่หน้าประตูดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นแต่ก็มีความเหนื่อยล้าที่ซ่อนอยู่ คุณเดินเข้าไปหาเธอและถามว่าเธอตัดสินใจอะไรแล้วนารีหายใจเข้าลึกๆและบอกว่าเธอจะเรียกประชุมชาวบ้านอีกครั้งในวันนี้เพื่อหาทางออกเธอบอกว่าเธอได้คุยกับมาลัยสายสมรและดวงดาวเมื่อคืนและทั้งสามคนยืนยันว่าพวกเธออยากให้ไกรอยู่ต่อเพื่อรับผิดชอบเด็กๆคุณฟังและรู้สึกถึงความซับซ้อนของสถานการณ์นารีกำลังพยายามรักษาครอบครัวของเธอไว้แต่ชาวบ้านบางคนอาจไม่ยอมรับการตัดสินใจนี้ ในช่วงสายคุณเห็นชาวบ้านเริ่มมารวมตัวกันที่ลานกลางหมู่บ้านอีกครั้งคราวนี้บรรยากาศดูหนักหน่วงยิ่งกว่าเดิมคุณเห็นตาแสงยืนอยู่ด้านหน้าฝูงชนดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความเด็ดขาดคุณรู้ว่าเขายังคงยืนกรานให้ขับไล่ไกรคุณมองไปที่มาลังยอสายสมรและดวงดาวซึ่งยืนอยู่ข้างนารีใบหน้าของพวกเธอเต็มไปด้วยความหวังและความกลัวปะปนกันคุณสังเกตว่าไกรยืนอยู่ห่างออกไปเล็กน้อยเขาดูเงียบขรึมมือของเขากำแน่นราวกับกำลังเตรียมตัวสำหรับพายุที่กำลังจะมา นารีเริ่มพูดด้วยน้ำเสียงที่สงบแต่หนักแน่นเธอบอกชาวบ้านว่าเธอเข้าใจความโกรธและความผิดหวังของทุกคนแต่การขับไล่ไกรจะไม่แก้ปัญหาเธอบอกว่าเด็กในท้องของน้องสาวคืออนาคตของเกาะและไกรสัญญาว่าจะรับผิดชอบคุณฟังและรู้สึกถึงความกล้าหาญของเธอแต่ก่อนที่นารีจะพูดต่อคุณได้ยินเสียงตะโกนจากฝูงชนตาแสงก้าวออกมาและพูดด้วยน้ำเสียงที่ดังก้องว่าไกรไม่สมควรได้รับโอกาสเขาบอกว่ามีบางอย่างเกี่ยวกับไกรที่ไม่มีใครรู้และคำพูดนั้นทำให้ทุกคนเงียบลง คุณรู้สึกถึงความหนาวเย็นที่ไหลลงตามหลังคอตาแสงหันไปมองไกรและถามว่าเขาจะบอกความจริงหรือจะปล่อยให้ทุกคนคาดเดาต่อไปคุณเห็นไกรยืนนิ่งดวงตาของเขาจ้องไปที่ตาแสงราวกับกำลังชั่งใจอะไรบางอย่างคุณรู้สึกถึงความตึงเครียดที่ถึงจุดเดือดชาวบ้านเริ่มกระซิบกันและคุณเห็นนารีมองไกรด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยคำถาม ในที่สุดไกรก้าวออกมาเขาหายใจเข้าลึกๆและเริ่มพูดด้วยน้ำเสียงที่สั่นเทาเขาบอกว่าเขาไม่ได้เป็นแค่นักเดินทางที่เรืออับปางอย่างที่เขาเคยบอกเขายอมรับว่าเขาเคยเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มนักเดินเรือที่ไม่ซื่อสัตย์เขาเล่าว่าเขาเคยหลอกลวงผู้คนในหมู่บ้านอื่นๆเพื่อเอาตัวรอดแต่เขายืนยันว่าเมื่อเขามาถึงเกาะนี้เขาต้องการเริ่มต้นใหม่คุณฟังและรู้สึกเหมือนหัวใจหยุดเต้นคำสารภาพของไกรเหมือนระเบิดที่ทำให้ทุกคนในลานนั้นช็อก ไกรเล่าต่อว่าเขาไม่ได้ตั้งใจหลอกลวงสี่พี่น้องเขาบอกว่าเขารักพวกเธอจริงๆและความสัมพันธ์ของพวกเขาเกิดจากความรู้สึกที่แท้จริงแต่เขายอมรับว่าเขาไม่เคยบอกความจริงเกี่ยวกับอดีตของเขาเพราะกลัวว่าจะไม่มีใครยอมรับคุณเห็นน้ำตาไหลลงมาบนแก้มของดวงดาวสายสมรก้มหน้าลงและมาลัยกับมือแน่นคุณหันไปมองนารีและเห็นความเจ็บปวดในดวงตาของเธอเธอดูเหมือนกำลังต่อสู้กับความรู้สึกที่ขัดแย้งกัน ตาแสงพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงที่เย็นชาเขาบอกว่าไกรไม่สมควรอยู่บนเกาะนี้และการที่เขายอมรับความจริงตอนนี้ไม่ได้ลบล้างความเสียหายที่เกิดขึ้นชาวบ้านบางคนตะโกนเห็นด้วยแต่คนอื่นๆดูสับสนคุณเห็นเด็กหนุ่มคนหนึ่งในฝูงชนลุกขึ้นและบอกว่าไกรช่วยเขาซ่อมเรือเมื่อสัปดาห์ก่อนและเขาเชื่อว่าไกรเปลี่ยนไปแล้วคุณรู้สึกถึงความแตกแยกในหมู่ชาวบ้านบางคนอยากให้ไกรได้รับโอกาสแต่บางคนมองว่าเขาเป็นภัยคุกคาม นารีขอยุติการประชุมในวันนั้นเธอบอกว่าทุกคนต้องการเวลาเพื่อคิดและตัดสินใจเธอขอให้ชาวบ้านกลับบ้านและพูดคุยกับครอบครัวของตัวเองคุณเห็นฝูงชนค่อยๆแยกย้ายกันไปแต่ความตึงเครียดยังคงอยู่ในอากาศคุณเดินไปหานารีและถามว่าเธอรู้สึกอย่างไรเธอบอกว่าเธอรู้สึกเหมือนถูกทรยศแต่ในใจลึกๆเธอยังอยากเชื่อว่าไกรอาจเปลี่ยนแปลงได้คุณรู้สึกถึงความขัดแย้งในใจของเธอและรู้ว่าเธอกำลังแบกรับภาระหนักหน่วง ในช่วงบ่ายคุณตัดสินใจไปหาไกรเพื่อฟังจากปากของเขาเองคุณพบเขานั่งอยู่ที่ชายหาดมองไปที่ขอบฟ้าเขาดูเหนื่อยล้าและเปราะบางมากกว่าที่เคยคุณนั่งลงข้างเขาและถามว่าเขาจะทำอะไรต่อไปไกรเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะบอกว่าเขาพร้อมที่จะรับผลของการกระทำของเขาถ้าชาวบ้านต้องการให้เขาไปเขาจะไปแต่ถ้าพวกเขายอมให้เขาอยู่เขาจะพิสูจน์ว่าเขาเปลี่ยนไปแล้วคุณฟังและรู้สึกถึงความจริงใจในน้ำเสียงของเขาแต่ก็ยังมีคำถามค้างอยู่ในใจเขาจะรักษาคำพูดได้จริงหรือ ในตอนเย็นคุณกลับไปที่กระท่อมของสี่พี่น้องและพบว่าพวกเธอนั่งล้อมวงกันคุณเห็นน้ำตาและรอยยิ้มปะปนกันมาลัยบอกว่าเธอยังรักไกรและเชื่อว่าเขาจะเป็นพ่อที่ดีสายสมรพูดด้วยน้ำเสียงแผ่วเบาว่าเธอกลัวแต่เธออยากให้ลูกของเธอมีพ่อดวงดาวดูสับสนเธอบอกว่าเธอรู้สึกเจ็บปวดที่ไกรโกหกแต่เธอยังหวังว่าเขาจะเปลี่ยนแปลงได้คุณมองไปที่นารีซึ่งนั่งเงียบเธอบอกว่าเธอจะยอมรับการตัดสินใจของน้องสาวแต่เธอจะจับตาดูไกรอย่างใกล้ชิด คืนนั้นคุณนั่งอยู่บนชายหาดมองดวงจันทร์ที่ส่องแสงลงบนผิวน้ำคุณคิดถึงความจริงที่เพิ่งเปิดเผยไกรไม่ใช่แค่นักเดินทางที่โชคชะตานำพามาเขาคือคนที่มีอดีตที่มืดมนแต่เขาก็แสดงให้เห็นว่าเขารักสี่พี่น้องและพร้อมที่จะรับผิดชอบคุณรู้สึกถึงความซับซ้อนของมนุษย์ความผิดพลาดความรักและการไถ่บาปที่ปะปนกันคุณรู้ว่าการตัดสินใจของชาวบ้านในวันพรุ่งนี้จะกำหนดอนาคตของเกาะนี้และไม่ว่าผลจะเป็นอย่างไรเรื่องราวนี้จะทิ้งรอยแผลไว้ในใจของทุกคน คุณตื่นขึ้นในเช้าวันใหม่ด้วยความรู้สึกที่หนักอึ้งในใจแสงแดดยามเช้าสาดส่องลงบนชายหาดแต่เกาะแห่งนี้ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปคุณเดินไปที่ลานกลางหมู่บ้านซึ่งวันนี้เต็มไปด้วยความเงียบที่ผิดปกติชาวบ้านมารวมตัวกันอีกครั้งแต่คราวนี้ไม่มีเสียงตะโกนหรือการโต้เถียงคุณรู้สึกได้ถึงความตึงเครียดที่ยังคงลอยอยู่ในอากาศแต่ก็มีความรู้สึกของการรอคอยบางอย่างการตัดสินใจเกี่ยวกับไกรและอนาคตของสี่พี่น้องกำลังจะเกิดขึ้น คุณมองไปที่นารีเธอยืนอยู่ตรงกลางลานสวมชุดผ้าสีขาวเหมือนทุกครั้งแต่ใบหน้าของเธอดูสงบกว่าที่ผ่านมาคุณเห็นมาลัยสายสมรและดวงดาวยืนอยู่ข้างๆเธอใบหน้าของพวกเธอเต็มไปด้วยความหวังปนความกลัวคุณสังเกตว่าไกรยืนอยู่ห่างออกไปเล็กน้อยดวงตาของเขาจ้องมองพื้นราวกับกำลังเตรียมใจสำหรับสิ่งที่กำลังจะมาถึงคุณรู้สึกถึงความหนักหน่วงของช่วงเวลานี้ทุกการตัดสินใจจะเปลี่ยนชีวิตของทุกคนบนเกาะนี้ นารีเริ่มพูดด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่นแต่เปี่ยมไปด้วยความเมตตาเธอบอกชาวบ้านว่าเธอและน้องสาวได้พูดคุยกันอย่างยาวนานเมื่อคืนเธอยอมรับว่าความจริงเกี่ยวกับอดีตของไกรทำให้ทุกคนเจ็บปวดแต่เธอเชื่อว่าทุกคนสมควรได้รับโอกาสในการไถ่บาปเธอบอกว่าเด็กในท้องของน้องสาวคืออนาคตของเกาะและการขับไล่ไกรจะไม่ช่วยให้เด็กเหล่านั้นเติบโตอย่างมีความสุขคุณฟังคำพูดของเธอและรู้สึกถึงความแข็งแกร่งที่มาจากใจเธอไม่เพียงปกป้องครอบครัวของเธอแต่ยังพยายามรักษาความสามัคคีของชุมชน ตาแสงผู้เฒ่าที่เคยเรียกร้องให้ขับไล่ไกรลุกขึ้นยืนเขามองไปที่นารีและพูดด้วยน้ำเสียงที่สงบกว่าที่ผ่านมาเขาบอกว่าเขาได้ฟังคำพูดของนารีและเห็นความจริงใจของเธอเขายอมรับว่าเขาเองก็กลัวการเปลี่ยนแปลงแต่เขาเห็นด้วยว่าเด็กๆไม่ควรต้องรับผลจากความผิดพลาดของผู้ใหญ่เขาเสนอว่าไกรควรได้รับโอกาสแต่ต้องอยู่ภายใต้การดูแลของชุมชนคุณรู้สึกถึงความโล่งใจที่พุ่งขึ้นในใจคำพูดของตาแสงเหมือนสะพานที่เชื่อมความแตกแยกของชาวบ้าน คุณหันไปมองไกรเขาก้าวออกมาและก้มหัวให้ชาวบ้านเขาบอกว่าเขารู้สึกขอบคุณสำหรับโอกาสนี้และสัญญาว่าจะพิสูจน์ตัวเองด้วยการกระทำเขาบอกว่าเขาจะทำงานหนักเพื่อช่วยเหลือชุมชนและเลี้ยงดูเด็กๆคุณเห็นน้ำตาในดวงตาของมาลัยสายสมรและดวงดาวพวกเธอก้าวไปหาไกรและกอดเขาคุณรู้สึกถึงความอบอุ่นของช่วงเวลานี้แม้ว่าจะยังมีความเจ็บปวดหลงเหลืออยู่ ในวันต่อมาคุณเห็นเกาะเริ่มกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งชาวบ้านเริ่มพูดคุยกันมากขึ้นและความตึงเครียดค่อยๆจางหายคุณเห็นไกรทำงานเคียงข้างชาวบ้านเขาช่วยซ่อมเรือเก็บมะพร้าวและสอนเด็กๆตกปลาคุณเห็นมาลัยสายสมรและดวงดาวเริ่มยิ้มอีกครั้งพวกเธอดูมีความหวังในอนาคตคุณเห็นนารีคอยดูแลน้องสาวของเธออย่างใกล้ชิดเธอยังคงจับตาดูไกรแต่รอยยิ้มของเธอบ่งบอกว่าเธอเริ่มเชื่อในโอกาสที่เขาได้รับ หลายเดือนผ่านไปคุณเห็นท้องของมาลัยสายสมรและดวงดาวเริ่มใหญ่ขึ้นชาวบ้านเริ่มเตรียมตัวต้อนรับสมาชิกใหม่ของเกาะคุณเห็นผู้หญิงในหมู่บ้านช่วยกันทอผ้าสำหรับเด็กทารกและผู้ชายช่วยกันสร้างเปลไม้คุณรู้สึกถึงความสามัคคีที่กลับคืนมาชุมชนที่เคยแตกแยกตอนนี้รวมตัวกันเพื่ออนาคตของเด็กๆคุณรู้ว่าความเจ็บปวดจากอดีตยังคงอยู่แต่ความรักและความหวังกำลังเยียวยาทุกอย่าง ในคืนหนึ่งคุณนั่งอยู่บนชายหาดกับนารีเธอมองไปที่ทะเลและบอกว่าเธอเคยคิดว่าครอบครัวของเธอจะพังทลายแต่ตอนนี้เธอรู้สึกขอบคุณที่ทุกอย่างผ่านพ้นไปเธอบอกว่าเธอเรียนรู้ว่าความรักและการให้อภัยสามารถเปลี่ยนแปลงทุกอย่างได้คุณยิ้มและรู้สึกถึงความจริงในคำพูดของเธอคุณมองไปที่ดวงดาวบนท้องฟ้าและรู้สึกถึงความสงบที่หวนคืนสู่เกาะนี้ เมื่อเวลาผ่านไปคุณเห็นเด็กๆเกิดมาในครอบครัวของสี่พี่น้องเด็กแต่ละคนมีดวงตาที่เปล่งประกายเหมือนพ่อของพวกเขาคุณเห็นไกลๆเป็นพ่อที่ทุ่มเทเขาเล่านิทานให้เด็กๆฟังและสอนพวกเขาว่ายน้ำคุณเห็นนารียิ้มอย่างมีความสุขเมื่อเธออุ้มหลานคุณรู้ว่าเกาะนี้ได้ผ่านพายุที่หนักหน่วงและตอนนี้มันแข็งแกร่งยิ่งกว่าเดิม จำนวนคำ 3100คุณนั่งอยู่บนชายหาดในคืนที่เงียบสงบคลื่นซัดเข้าฝั่งเบาๆและดวงดาวส่องแสงระยิบระยับบนท้องฟ้าคุณคิดถึงการเดินทางของเกาะนี้จากความโกลาหลสู่ความสงบจากความแตกแยกสู่ความสามัคคีคุณเห็นภาพของนารีที่ยืนหยัดปกป้องครอบครัวภาพของมาลัยสายสมรและดวงดาวที่เลือกความรักและความหวังและภาพขององค์ไกรที่ไถ่บาปด้วยการกระทำของเขาคุณรู้สึกถึงพลังของการให้อภัยมันเหมือนสายลมที่พัดผ่านเกาะนี้นำพาความเจ็บปวดออกไปและทิ้งไว้เพียงความรัก คุณมองไปที่ทะเลที่ทอดยาวสุดสายตาและรู้สึกถึงความกว้างใหญ่ของชีวิตเรื่องราวของเกาะนี้อาจเป็นเพียงจุดเล็กๆในโลกใบใหญ่แต่สำหรับผู้คนที่นี่มันคือทุกอย่างคุณยิ้มและรู้สึกขอบคุณที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของเรื่องราวนี้คุณหวังว่าคนที่ได้ยินเรื่องนี้จะเรียนรู้ว่าไม่มีอะไรที่ความรักและการให้อภัยไม่สามารถเยียวยาได้